แต่ขวาเลยขวาเลยขวาเลย เล็งไปเลยเล็งไปเลย เล็งไปเลยตั้งใจไปเลยหน้าขวาเลยเล็งเลยเล็งเลย
เร็วเร็ว
นั่นแหละ
เออเออ เออ
มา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  แชมป์ปิดช่องขวาไว้ปิดช่องขวาไว้ ก็ปิดขวาสุดเลยแชมป์ปิดช่องขวาไว้แชมป์ปิดช่องขวา แชมป์ปิดช่องขวาไว้
เออ
เจ๊ระวังด้วยระวังด้วย
จับวงหน่อยออกวงเยอะ โดดเสือด้วย โดดเสือวัดน่ะ
สวย
ล็อกซ้ายล็อกซ้ายล็อกซ้าย
โอ้ยติดบล็อก
โอ้บล็อกดีเลยว่ะ บล็อกดีเกิน เออ ไม่มีผล
เซตที่3นะครับเซตที่3ชนะเข้าชิง
ปิดช่องขวาไว้ปิดช่องขวาไว้
นะไปจะปั๊มไปรอชิงแล้ว
สวย
ว่าไง
ไม่มีบล็อก
เออ เออ ชนะ
โอ้ผู้ใหญ่มาเตือนแล้วอ่ะ
ไปชิงกับเจ้าปามนะครับชนะไปชิงกับเจ้าปาม
เปลี่ยนผู้ใหญ่มาเตือนแล้วอ่ะ ช้าๆนิดนึงแชมป์จะช้าจะช้า
นำหนึ่งแต้มไปแล้ว
แชมป์จะช้า หนึ่งสอง
เอาเข้าไปเอา
แชมป์ แชมป์ นี่แหละ แชมป์70 80น้อง70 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 80 หนึ่งสองสวย ลึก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 
เตะเตะ
ครับมองลึก
เอาเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
ๆเอาเปลี่ยนแดงเลยเอาเปลี่ยนแดงเปลี่ยนแดงเปลี่ยนแดง
ดูฝั่งคู่ต่อสู้บ้างครับ
ไปกันโอ้ยกโต๊ะเลย
<laughs> ยกโต๊ะไปเลย
เชิญดูเชิญดูออกลงเชิญดู
อันนี้ชนะเข้าชิงหรือ
ชนะเข้าชิงครับ
อ๋อชิงไอ้ปาล์มเลย
ใช่ชนะเข้า7 4ลงนะลงนะ
7-4ครับ
ได้
โอ้
มา
ได้อยู่ไหมเวลาต้องไหม ไม่ต้อง เปลี่ยนไหมล่ะ ขวาสุดขวาสุดให้เปิดขวาสุดให้เปิด เฮ้ยเราจัดอะไรอยู่อ่ะ นี่
ยังไม่ขอโทษอีก
ยัง จบ โอเค
เสียงดังเลยที่บ้านเรา ที่พวกเราเนี่ย
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ไปที่เดิม
เจอกับเจ้าบ้านครับผม
5 8
โอ้ยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเอา
ไป ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละกำลังโดน ไปกันไปที่เดิมที่เดิมเลย ขวามา 6 8
เอาละ2 ลูกครับตอนนี้
เปีย
เอาจับอยู่แล้ว
ต่ำๆไว้ต่ำๆไว้
โอ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมันตามมาแล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้วแสงนะ
แม่ช่ำเองเลย
ให้เล่น10 บาท
7
เอานำมาแล้วโอ้โหสาดนำมา เอาไหมเอาไหม ใจเอาไหม ใจได้โอ้ เซตที่3ครับชนะเข้าชิง
ดูนะเช็คนะเช็คนะเช็คลูกออกนี้นะ
8 เท่าครับเกม15เอา สวยโอ้ย กดไป
ทีม
<laughs> บอกแล้วเนาะกัน
ขอเวลานอกรีบไปไหน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องกลัวมึงเสือกเสียแล้วยังเชื่อดิเชื่อเลยเฮ้ยโดนแน่
กลัวเหรอกลัวเหรอ
วัดมึงล็อก
อะไรไม่ต้องกลัว
ล็อกไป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 
เนี่ยเห็นเน็ตไหมเออไม่โดนเน็ตก็พอแค่นั้นแหละ
เฮ้ยล็อกไว้เฮ้ย
เอาจับเอามัดวิวเลย
เสือกหลังเท้า
ตะกร้อเขาเสือกหน้าขวาอย่างเดียวมึงจ้องดีหน้าขวาเดียวมึงที่หนึ่งเดียว
คุยกันเอา
ดูดีดูเสือ
8-9โอ้
เกมรับนะเกมรับนะ17
โอ้สอง
จานรวมด้วยจาน
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ย
จานเหยียบเส้นที่ฟาวไหม
ถ้าออกก็ฟาวถ้าออกฟาว
อ๋ออันนี้คือไม่เหยียบใช่ไหมครับแต่ว่าโดนออกเลยครับ
8
ลองดูครับ
ที่เรียกแล้วที่เรียก
เจอวันนี้แหละครับพอดีอยากเปิด
หน้าซ้ายเลยซ้ายสุดดิยืนอยู่นี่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 
เพื่อน
เออ
นี่หนึ่งก็เว้ย ครับบอลลึกๆมานะแล้วแชมป์ไปเก็บหลังบล็อกนะ
เอาอยู่ที่ใจแล้ว
แชมป์ไปลองเก็บ
ใจใหญ่ก็ตับหรือไม่9-12 อยู่แล้วเตะ โอ้ มาอยู่ฝั่งนี้เลย
ไอ้เข้าใจ บอกไปยังไอ้เข้าใจ
นักกีฬาพร้อมครับ
ลูก
รอบรองชนะเลิศคู่ที่2
9-13
แลกไปแลกไปแลกไป
สวย จับเกม ไปเหลือ
ล็อกเสีย พิพัฒน์ได้แต้ม
เอา
ล็อกดี ไป มึงอย่าตีเนี่ยนะมึงเต็มตีเสาได้
ส่งต่ออีกหนึ่งลูกครับ
แลกไปแชมป์แลกไปแชมป์ แชมป์มั่นใจใส่แชมป์ หน้าขวาเลยหน้าขวาหน้าขวาแชมป์หน้าขวา แชมป์
มันครับมันครับ
10-13
ตามทางลงตามทางลงขวาลงขวาลงขวาตามทาง
เอาละ 10-13
ลงขวาเลยลงขวาลงขวา
พิพัฒน์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาละครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา
เอานะ เอานะ
เอา
โดดออกวงเยอะเลย
13-11
ย่ำ39นู่นน่ะ
พิพัฒน์ได้แต้ม
เอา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  เอาเอาเอา
13-12
เอาละครับอีกแต้มเดียวทัน2 แต้มเกม โอ้ย
วัดโคกยาวได้แต้ม
เจ้าภาพ
ส่งต่อหนึ่งลูกครับนักกีฬาส่งลูกตะกร้อครับ
เอาดิเอาดิ
แต้มเดินเกม 14-12
14-12อ่ะ เซตที่3แล้วเซตสุดท้ายแล้ว
ระวังหยอดระวัง
มันอยู่ที่ใจครับ
หยอดแล้ว
สวย เอ๊ะ
ลูกดีวัดโคยาวได้แต้ม
บล็อกดีครับตรงนี้ โอ้ให้เข้าไป
สรุปผลการแข่งขันในเซตที่ 3 ทีมวัดโคกยาวชนะทีมพิพัฒน์ด้วยสกอร์ 15-12
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ออกเยอะๆหนุ่มออกเยอะ ออกเยอะ ออกเยอะออกเยอะ
ตัวดีโฮมแต่ตัวน่ะดีโฮม
ที่สามนะครับที่สาม
ดีโฮมเนี่ย
ไม่ชิงใช่ไหม ที่สามนักกีฬาได้ครับรับทราบ
เจ๊ก็ดีโฮมเพื่อนอ่ะสุดยอดเพื่อน
เดี๋ยวคู่ชิงให้
ที่สามนักกีฬาชิงครับ